จะมาบอกเคล็ดลับว่าทำไมครูอะค่ะถึงผ่านวิกฤตทุกอย่างมาได้แล้วมาเป็นคนในวันนี้เป็นคนนะคะก็เป็นคนมาตลอดนั่นแหละแต่เป็นคนในวันนี้คือเป็นคนที่ประสบความสำเร็จสูงมาก เพราะอย่างที่ครูบอกคุณค่ะใช้คำเดียวเลยคือคำว่าฝึกนะคะครูฝึกที่จะกระโดดข้ามครูฝึกที่จะก้าวข้ามครูฝึกที่จะตีบวกครูฝึกที่จะส่งความรักอย่างเดียวครูเลือกที่จะไม่ตำหนิคนเลือกที่จะไม่ตัดสินใครเลือกที่จะไม่ว่าร้ายใครคือเราเลือกค่ะสิ่งที่เราเลือกเราฝึกค่ะ คุณรู้ไหมว่าไม่ง่ายนะคะที่ผู้หญิงคนนึงติดลบ30ล้านผ่าตัดเปลี่ยนเส้นเลือดใหญ่หัวใจฉีกขาดเปลี่ยนซ่อมลิ้นหัวใจ4ลิ้นนะคะมีเนื้องอกที่หน้าอก2ข้างขาหนีบและมดลูกนะคะแล้วที่สำคัญ หัวใจโตนะคะหัวใจโตค่ะ หัวใจโตมันก็ที่มาของน้ำท่วมปอดนั่นแหละนะคะจริงๆแล้วมันเป็นโรคต่อเนื่องนะคะมันไม่ได้ว่าหลายโรคหรอกหัวใจโตน้ำท่วมปอดนี่มันต่อเนื่องกันอยู่แล้วครูถามหน่อยค่ะว่า ในวันนั้นนะคะถ้าเรายังเอาอดีตของเราอะค่ะมาบั่นทอนชีวิตตัวเองก้าวไม่ผ่านครูจะไม่มีวันเป็นเจ้าของแบรนด์ในวันนี้ทำไมครูถึงเลือกที่จะขายสินค้าสุขภาพแล้วก็ไม่เลือกที่จะมีเงินแล้วเดินเข้าโรงงานแล้วฉันสั่งเธอผลิตเลยเฮ้ยฉันไปก๊อปปี้มาแล้วผลิตเลยไม่ค่ะเพราะครูบอกคุณก่อนนะคะถ้าวันนี้คุณไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณเองคุณจะไม่เห็นค่าในตัวของใครเลย ครูเห็นค่าในตัวครูเองค่ะถ้าเราอะค่ะเห็นค่าในตัวเราเองเวลาเราทำอะไรให้ผู้อื่นนะคะเรายิ่งเคารพตัวเราเอง ไม่ใช่ว่าอู้สบู่สครับถั่วดาวอินคาไปก๊อปปี้เขามาแล้วก็ไปบอกโรงงานว่าทำให้หน่อยซิทำได้ไหมไม่ค่ะ อุ้ยลิปสติกใครก็ขายลิปสติกทั้งนั้นแหละก็ไปก๊อปเขามาสิว่าอยากใส่อันนั้นใส่อันนี้แล้วก็ให้โรงงานทำให้ไม่ค่ะ ถ้าเราเคารพตัวเราเองมากพอทุกคนจะเคารพเราและเราจะเคารพคนอื่นเป็นนะคะครูใช้เวลาเดินทางมาไม่น้อยนะคะจากการคิดค้นจากการอยู่บนโลกของสมุนไพรอยู่บนเนี่ยค่ะ มันทำให้ครูค่ะเห็นอะไรหลายอย่างมากเลยนะคะในการเดินทางกว่าจะมีวันนี้ งานขายอะค่ะมันเป็นงานที่จะทำให้ผู้คนบนโลกใบนี้อยู่รอดขายอะไรบ้างขายความคิด ขายความสามารถ ขายสินค้า ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจอะไรคุณต้องหาจุดขายอะค่ะให้เจอคุณต้องหาการตลาดที่เด่นให้เจอค่ะถ้าวันนี้เราขายชาคุณคะ คุณต้องหาจุดเด่นให้เจอทำไมเราต้องออกมาขายชาทำไมต้องขายชาทุกวันนี้มันขายยากกับครูอ่ะฟังนะคะทำไมครูถึงขายชาทำไมครูถึงขายสินค้าสุขภาพเพราะว่าครูอะค่ะเป็นคนที่สุขภาพแย่นะคะครูจึงมาขายของที่ทำให้ปัญหามันหมดไปฟังดีๆนะทำไมครูอะค่ะถึงขายสินค้าสุขภาพหมดเลยไม่ว่าจะเป็นยาสระผมไม่ว่าจะเป็นสครับถั่วดาวอินคาไม่ว่าจะเป็นก้อนสมุนไพรไม่ว่าจะเป็นสเปรย์ไม่ว่าจะเป็นยาสีฟันไม่ว่าจะเป็นมาร์คเม็ดฟูหรือชาชงชาแคป ทำไมครูเลือกเป็นสินค้าสายสุขภาพทั้งหมดเพราะครูจบปัญหาครูต้องการสินค้าที่มาจบปัญหาตัวเอง จุดขายสำคัญมาก ชาสมุนไพรทำไมต้องเป็นสมุนไพรทำไมต้องเป็นสินค้า สมุนไพร9ชนิด รวมกันเป็น18ชนิด เพราะเราต้องไปดูสิอะไรมากไปอะไรน้อยไปอะไรเยอะไปมันทำลายตรงนี้อะไรน้อยไป นี่คือจุดเด่น ของสินค้าตำรับนี่คือจุดเด่นของสินค้ากลุ่มสมุนไพรหรือเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคะนี่คือจุดขายของสมุนไพรค่ะว่า มากไป อะไรดับ น้อยไปอะไรเพิ่ม แล้วทำไมทำยังไงให้คนกินได้ตลอดชีวิต ทำยังไงคุณดูนะคะ4 ปีเข้าไปที่4มีแต่รีวิวขึ้นแบบนี้ค่ะ ยังเอารีวิวเสียอย่างเดียวเอารีวิวออกมาโชว์ไม่ได้ถ้าโชว์ได้พวกคุณจะ <gasps> ตาค้างกันหลายคนเลยเชื่อครูไหม คนที่ส่ง inbox มาให้ครูคนที่ส่งผลการตรวจคนที่ส่งนู่นนี่นั่นมาให้ครูเต็มไปหมดอะค่ะ หัวใจมันจะออกมาข้างนอกแบบนี้ค่ะมันตื่นเต้นมันดีใจมันสุดของสุดของสุดแต่มันเอาออกมาโชว์ไม่ได้ เพราะเรามีจุดเด่นแล้วเรามีจุดขายค่ะนะคะเราจึงขายได้นะคะอ่ะ เพราะฉะนั้นการเลือกสินค้าสำคัญมาก เป็นสิ่งที่ครูกำลังบอกคุณว่า สำคัญที่สุดคือการหาสินค้าขายอะไรขายให้ยั่งยืนขายอะไรมีคนซื้อซ้ำขายอะไรที่ไม่มีผลเสียค่ะอย่าลืมนะคะอยู่บนโลกออนไลน์ไม่ได้อยู่กันเดือน2เดือนนะคะ ไม่ได้อยู่กันปี2ปีนะคะเราอาจจะอยู่กันไป10ปี20ปีใครจะรู้ได้10ปี20ปีลากยาวไป30ปี หรือกี่ปีก็ช่าง นั่นแหละค่ะ มันจะทำให้เป็นความน่าเชื่อถือเป็นผลลัพธ์เป็นอะไรที่เดินไประดับโลกได้